เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ณ ชุมชนสามัคคี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาการเปรียญวัดสามัคคี นางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขต สอง นางสาวกาญจนา กาญจนธวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางณัฐิยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์บูรพา เจ้าหน้าที่โครงการร่วมกิจกรรม โดยปฏิบัติตามมาตรการ D M H T T A อย่างเคร่งครัด เทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข สามสิบ ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ระหว่างวันที่ สาม กันยายน ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ รักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค และให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนทั้ง สามสิบ ชุมชน สำหรับกิจกรรมวันนี้มีบริการเกี่ยวกับการตรวจโรคทั่วไป การพอกเข่าด้วยสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทย การมอบเกลือเสริมไอโอดีน มอบไข่ไก่ให้หญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด และเด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี มอบเกลือไอโอดีนให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อส่งเสริมป้องกันการขาดสารไอโอดีนในชุมชน กิจกรรมน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่ กิจกรรมควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และบริการตัดแต่งทรงผมฟรี จากสมาชิกชมรมแต่งผมเสริมสวยเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการครั้งนี้